ซี่โครงหักไปสามซี่ มันไม่น่าเชื่อจริงๆ กับดัก อ่ะสวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
เป็นอะไรหน้าตาไม่ดี
ไม่คืออย่างนี้เนี่ยไอ้ซี่โครงหักไม่เท่าไหร่รถจะชนตายไง
อ่า
ใช่ปะล่ะรีบแก้ดีกว่านะครับสะดุดหมดนี่มันไม่ไหว
พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้สเปอร์เป็นยังไงนะ
อ่ะ ทีมตราไก่สเปอร์ร้ายกาจมากนะครับเอาชนะฟูลแลมไป สองศูนย์ สเปอร์แซงกลับขึ้นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตราไก่ไล่เพรสดุดันจริงคือชุดนี้ฟิตมากนะครับท่านผู้ชมครับฟูลแลมต้านไม่อยู่นะครึ่งแรกสเปอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากซนฮึงมินนะครับนาที สามสิบหก เป็นประตูที่ เจ็ด ในฤดูกาลนี้ของซน
ยัง ทำเองได้
ครึ่งหลังมาได้ลูกสองจากเจมส์แมดิสันนาที ห้าสิบสี่ทั้งสองลูกเป็นการไล่เพรสแล้วฟูลแลมตกใจนะครับเสียบอลนะสเปอร์กลับขึ้นนำนะครับเก้านัดมี
ทาครีมให้แม่เสร็จแล้ว
ยี่สิบสามแต้มห่างที่สองแมนซิตี้สองคะแนนครับท่านผู้ชมครับปีนี้สเปอร์ลุ้นิยาวๆนะครับ
อุ้ยไข่ตุ๋นเสร็จหรือยังไปดูไข่ตุ๋นด
ไปดูเอเชียนพาราเกมที่หางโจวครับเริ่มชิงเหรียญวันแรกเราได้มาห้าเหรียญทองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไข่ตุ๋นเสร็จหรือยัง อู้เสร็จแล้วโอ้โห
เริ่มจากวีลแชร์ร้อยเมตรชายคลาส
น่ากินมาก
ทีสามสิบสี่
ตุ๋นไว้ให้พ่อ
ของเราส่งบีมนะครับชัยวัฒน์
กำลังหุงข้าวอยู
รัตนะ
่
ชัยวัฒน์รัตนะประเดิมเหรียญทองแรกให้ทีมไทยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเลขขึ้นมาครับ
ข้าวยังไม่เดือดเลยเพิ่งหุง อ่าอ่า
อยู่ตรงกลางนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีใคร้ไล่ทันเลยนะครับเข้าที่หนึ่งทำเวลา
เช้านี
สิบห้าจุดหนึ่งแปด วินาทีทำลายสถิติเอเชียนพาราเกมส์และป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
ไปดูพ่อก่อนพ่อกินนมเสร็จหรือยัง
ส่วนวีลแชร์ ห้าพัน เมตรชาย ที ห้าสิบสี่ ของเราเข้า
กินเสร็จหรือยังจ๊ะ คุณพ่อจ๊ะ พ่อกินนมตอนเช้า กับขนมเปี๊ยะ พ่อจ๋าเงยหน้าหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอาจ้า ไหนเออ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  เออเห็นอะไร ชูค้างไว้ดิค้างไว้ เออเฮ้ยหล่อนะเนี่ย พ่อกินนมอยู่กับขนมเปี๊ยะนะ
ไม่เป็นไรทุกคน ขนม แปดสิบบาท ไปที่ไหนแหละ อืม อืม แปดสิบบาท
ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ เอ คิว ไอ นะคะ สีส้มก็แปลว่ามีผลกระทบต่อผู้ป่วยหรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ร้อยห้าสิบแปด บางขุนเทียนกรุงเทพก็สีแดง ร้อยห้าสิบห้า ทวีวัฒนากรุงเทพ ร้อยห้าสิบห้า คลองเตย ตรงนี้เองก็สีแดง ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
เราทักมาด้วย ของคน อืม
อืม
ไข่ ไปกระจายเลย
หืม
อืม
ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆค่ะ